ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เฟิร์นเป็นไรอ่ะ
เซ็ง
อืมโอเคเข้าใจแหละ
เฮ้ยยังไม่ได้เล่าเลย
อ้าว <laughs>
ไม่ถามหน่อยเหรอเซ็งเรื่องอะไรอ่ะ
ตามสูตรสินะเซ็งเรื่องอะไรอ่ะ
พูดตามด้วย
พูดตามด้วย <laughs> แล้วเป็นอะไรเซ็งเรื่องอะไรเลิกเล่นก็ได้เนี่ย
มันเป็นปัญหาชีวิต
อืมพูดจริงๆนะ
อืม
ครั้งล่าสุดที่อิงเป็นปัญหาชีวิตอ่ะ
อืม
อิงฟังอยู่สองอย่างคือคาราบาวกับพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
อืม
ฟังแล้วดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
เพลงเพื่อชีวิตอะมันช่วยเราได้นะอันนี้เรื่องนี้ปะ
อืม
อ้าวแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
เบื่อทรงผมเบื่อทรงผมเข้าใจไหม
ที่เป็นอยู่ก็ดีเนี่ยเนี่ยมาทะเลเนี่ยดูดิ
อืม
แทนที่จะสบายใจมาเครียดทำไมเรื่องทรงผม
เบื่อ เบื่อทรงผมอ่ะ
อืม
หาช่างคือหาทรงผมที่เข้ากับหน้าไม่ได้หาช่างที่ตัดถูกใจไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
รู้ใช่ไหมว่าอิงเคยตัดผม
ไม่รู้
อ้าวเดือนที่แล้วอิงก็ตัดมาเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าอิงเคยเป็นช่างตัดผม
จริงเหรอ
เออ
เป็นตอนไหน
เป็นตอนไม่สบายมั้งเคยเป็นช่างตัดผมอยู่
จริง ที่ไหน
ช่วงหนึ่ง
ช่วงไหน
แถวๆลาดยาวอะ
ไม่เคยรู้มาก่อนตัดผมเป็นจริงอะ
ช่วงไหนหมายถึงช่วงอายุหรือว่าแถวแถว
<chuckles>
<laughs> หมายถึงสถานที่หรืออะไร
เคยตัดผมจริงเหรอ
เคยตัดผม
ตัดให้ใคร
ก็ลูกค้า
ไม่มีไม่เคย
เอางี้
เออ
ตัดให้ไหม
ไม่เอาอ่ะบ้าไม่เคยเห็นอิงตัดผมเลยจะบ้าแล้วไงไปเรียนมาเหรอ
คือจริงๆแล้วมันเป็นสัญชาตญาณอะไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่สัญชาตญาณ
ตัดเองเหรอ
เขาเรียกว่ามันมี <tsk> มันเหมือนมันมีเป็นความสามารถพิเศษอะ
ระลึกชาติอะไรเงี้ยเหรอ
อืมตัดออกมาเป็นอะไรรู้ป่ะ
เออ
ทรงในจันทร์หนวดเขี้ยว
โอ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะอิงตัดผมจะบ้าหรือไงไม่เอา
<laughs> ถ้าอย่างเฟิร์นอะ
อืมอ่ะอี
ลองตัดสั้นดูนะ
อืม
เราจะลองเป็นบ๊อบเทนะแล้วเวลาไม่พอใจใครก็สะบัดบ๊อบใส่เขาเออแล้วก็ใส่เป็นแบบเหมือนย้อมผมอะ
ย้อมผม
ตอนนี้เขากำลังฮิตเป็นสีออกเทาๆสีกากีเหมือนตำรวจ
เอาไม่ได้สีกากีเหรอ ไม่เอาอ่ะไม่เอา
เอาหน้า
อืม ไม่เอาเอางี้เอางี้เอางี้ปะล่ะสลับกันเอา
เอาหน้าเอาหน้า ไม่เอา เฟิร์นตัดไม่เป็น
ไป ก็นี่ไง อีเราก็ไม่เคยเห็นอิงตัดผมเองจะบ้าอิงมาโกหกอิงชอบหลอก เอาอย่างนี้เล่นเกมเราไปเล่นเกมกัน
อืม
ถ้าใครแพ้
อืม
สมมติว่าอิงแพ้เราตัดผมให้อิงถ้าเราแพ้อิงตัดผมให้เราโอเคปะล่ะ
เกมอะไร
เอา ไปดูก่อนยังไม่บอก
อ๋อโอเค
โอเคไป
อ่ะ สุดท้ายต้องมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
คือสรุปว่าถ้าใครแพ้
อืม
ต้องโดนเปลี่ยนทรงผมเหรอ
อ่ะเนี่ยเพื่อพี่เฟิร์นเลยนะเนี่ย
คือเอาเข้าจริงนะ
เพื่อพี่เฟิร์นเลยนะเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้อยากจะตัดผมเลยพี่อิงเนี่ย
อืม เอาเหรอถ้าพี่อิงตัดผมก็
ยังไม่อยากจะตัดผม
พี่อิงให้พี่อิงย้อมผมทองกันถ้าพี่อิงแพ้อะ
เป็นสีเงินได้ไหมตอนนี้กำลังฮิต
เหรอ
สีเงินออกเป็นสีเขียวเขียวเล็กๆเป็นสีเงินเงิน
สีเงินคือเบอร์นี้ แปลว่าแบงค์ยี่สิบอะดิ สีเงินสาธุพี่อิงแพ้อยากเห็นพี่อิงทำผมสีเขียว
อืม
มา
ยากยาก
เป่ายิงฉุบ
เอามันเมโลหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใครเริ่มก่อนพี่อิงสิแพ้อะ แล้วพูดด้วยนะ
ร้อยแปดไลฟ์อือหือมี F ด้วยมี F F
พี่อิงว่าได้พี่อิงได้กี่ลูก
สิบ
คนหรือเปล่าฮิปโปมันยังอมไม่ถึงเลย โดดโดดโดด
เดี๋ยวร้อยอันเนี้ย ไม่น่าจะถึงสาม โอ้ยลูกเล็กอันนี้ลูกเล็ก เท่าหัว
อืม อืมอืม
ร้อยแปดไลฟ์โอ้โห แต่ว่ามันมีสลับลึบๆออกมาหน่อยนึง
ทุเรศนี่เหมือนนี่เหมือนเวลาไปถอนฟันอ่ะเขาให้เป็นเงี้ย
อืม อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
พูดครับ
แบบปัดใจ
อ่าได้
อืมน่ารักเลยเนาะ
อืม มันจะหมดก่อนปะเนี่ย
อืม
ร้อยแปดสาย อืม ลองอันนี้นะ
อืม อิงแปรงฟันเหรอ
ฮะ
แปรงฟัน
ร้อยแปดไลฟ์เอาไม่ได้ ตามเฟิร์น
อืมอืมอืม
ยายอะติดฟันเลย
อืมอืม
อะไรนะ
อืม
ทะเลาะกับ ทะเลาะกับหมาข้างบ้านอยู่ ตอนเนี้ยดูไปไม่รู้ว่ามันเป็นโรคหรือลิ้น มันดื้อๆเหมือนกันหมด
อืมอืมอืม
อย่าลืมไปแปรงฟันอะไรวะ ร้อนจัดไหน อยากขำมากเดี๋ยวมึงลงคอ
เออน้องโตเนาะ
หืม เต็มปากมึงก็พูดอีก เต็มปากยังจะพูดอีก เอาพูด พูด หนึ่ง สอง สาม อืม อ้าว อ้าวหายแล้ว สี่อ่ะสี่แต่ว่าเฮ้ย ไฟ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 เดี๋ยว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 เฟิร์นกลับมา เฮ้ยเล่นกับไฟ
อ้าวพี่เฟิร์นมันแพ้เหรอเนี่ย
อืม
อ่ะต้องไปตัดผมแล้วอย่างเงี้ย
มันหอมนะ
พี่อิงต้องตัดผมให้พี่เฟิร์นเหรอตัดเป็นจริงมะเนี่ย
โอ้ย
ครั้งล่าสุดตัดเมื่อไหร่
จะบอกว่าสนิทกับชวัตคอป
ที่เขาขายอาหารหมาเหรอ
ไข่ย่าง เยาวชน ผ่านมาชวัตคอป อ้าวโอเคทั้งนั้น ไปดูเราตัดผมกันดีฝ่าพร้อมไหมอ้าวไป ไปดีกว่า
นี่คือตัดเป็นจริงเหรอ
อ้าว เนี่ยค่อยๆหวีค่อยๆเล็มอยู่เฉยๆแล้วกัน เนี่ยแล้ว
ไม่เอาหูนะหูไว้นะ
อ้าวหรือว่าไม่เอาคือ
เฮ้ยตัดเป็นเหรอเนี่ย
แน่นอน
ขี้โม้ปะเนี่ย
ตัดอยู่เนี่ยอยู่นิ่งๆ
ตัดเป็นได้ไงอ่ะ
เนี่ยค่อยๆหวีค่อยๆเล็มอยู่เฉยๆแล้วกัน มันเป็นความสามารถพิเศษอะไม่รู้ดิตอนสองสามเดือนอะ แม่เขาก็ งงเหมือนกันอยู่ดีพูดยังไม่ได้เลยคานไปหยิบไอ้นี่มา
หมายถึงสองสามเดือนที่แล้วอะเหรอ
ไม่ใช่อายุสองสามเดือนอะสมัยก่อนอะ คานไปหยิบไอ้ไม้ตัดผมเนี่ย
จริงอ่ะ
เขาเรียกกรรไกร
ไม้ตัดผม
<laughs> เขาเรียกกรรไกรตัดผมเนี่ยอันเนี้ย
เอาดีๆนะ เอาให้แบบว่าตัดแล้วออกจากบ้านได้
เอาเทมากไหมล่ะเอาเทมากไหมล่ะ
เอาเทียเททิ้งแล้วกัน
เออ เนี่ย ง่ายๆก็ ก็ตัดไปแล้วล่ะ
ไม่เชื่อแล้วว่าอิงจริงเหรอตัดเป็นเหรอเนี่ย
<laughs> เออ เนี่ยค่อยๆคลิปไปอย่างเงี้ยมันไม่ยากหรอกนะ คือแต่มันอาจจะไม่สวยแค่นั้นเอง เนี่ย
อาจจะไม่สวยบ้าปะเนี่ย
เนี่ยลองดู ชอบไม่ชอบ
ไป ทำไมเสียงเป็นแบบนี้ เป็นยังไงผมทรงใหม่ของพี่เฟิร์น อิงพี่อิงว่าเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ถ้าพี่เฟิร์นผมแบบเนี้ย
ไม่คุ้น ไม่คุ้นอ่ะแล้วทาปากสีแดงด้วยยิ่งไม่คุ้นหนักเลย
จริงเหรอ
อืม
หน้าตาเป็นยังไงเนี่ยทำผมตรงเนี้ย
อืม
ไหนวิจารณ์มาดูสิ
เท่าที่เห็นนะตอนเนี้ยนะ
อืม
จะเป็นคนแก่ก็ไม่ใช่ แต่พูดได้ก็ไม่น่าใช่คนใบ้ แต่อันเนี้ยคือ มันไม่ค่อยเข้ากับพี่เฟิร์นเนาะ
เนาะ เอางี้ คือจริงๆอันเนี้ย อย่า เอ่อ ดราม่า อย่ามาว่าพี่เฟิร์นนะ คืออันเนี้ยมันคือวิก จริงๆพี่เฟิร์นเนี่ยอยากเปลี่ยนทรงผม แต่ยังหาทรงที่มันเข้ากับหน้าไม่ได้ นึกไม่ออกอะ ไว้ผมยาวมา ยี่สิบ กว่าปีละ ไม่เคยเปลี่ยนเลย เพราะว่าชอบผมยาวไง แต่ว่าอยากรู้ว่าตัวเองถ้าตัวเองเปลี่ยนทรงผมอะ มันจะเหมาะกับทรงอะไร อยากให้น้องๆเนี่ยลองคอมเมนต์มาด้านล่างดูว่า ถ้าอยากเห็นพี่เฟิร์นเปลี่ยนทรงผมอะ เป็นทรงผมอะไรดี ลองคอมเมนต์มาให้หน่อยนะ วันนี้พี่เฟิร์นไปก่อน <laughs> อันนี้วิกนะ วิกนะ นี่ผมจริงยังอยู่ วันนี้ไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย หรือจะเอาทรงนี้ดี